สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ว่าสิพามากินต้มหอยปังกับตำข้าวปุ้นพี่น้อง ตำข้าวปุ้นนัวนัวโรยเม็ดกระถินพร้อม ผักมีหลากหลายเลยค่ะ ช่วงนี้ตลาดผักหลายเนาะค่ะเนาะ หอบอีนุงตุงนังมาทุกมื้อทุกมื้อเลยค่ะ เห็นหยังก็อยากกิน <laughs> มันถูกพร้อม ผักหนอกพี่น้อง ได้นี่มาค่ะ ต้นอ่อนผักบุ้งพี่น้องคะ แล้วก็ได้ต้นอันนี้ผักของใหญ่มากคือเก่า <laughs> ยังเหลืออยู่ค่ะ มื้อนั้นซื้อมาหลายต้นเนาะค่ะเนาะ ต้นผักกาดหอม มามาพี่น้องค่ะแซ่บๆนำกันค่ะ หอยปัง หอยปังพี่น้อง อืม เบิ่งค่ะ ลุ้นเด้อค่ะมื้อนี้ ตูดสิออกบ่น้อ <laughs> กินกับตำข้าวปุ้นค่ะ อืม พี่น้อง ว้าว อืม อืม มีแคบหมูพี่น้อง อืม โอ้ย ชิ้นใหญ่ สมปากบ่คะ เบิ่งค่ะ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นใส่ปูนาดองพี่น้องค่ะ อืม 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 อืมค่ะ นัว มื้อนี้บ่ออกค่ะ ตูดบ่ออกพี่น้องค่ะ อืม มื้อนี้ตูดบ่ออกพี่น้อง <laughs> อืม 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 อ่อนผักบุ้งอ่อนๆพี่น้องค่ะผักบุ้ง อืม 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 อยากกินผักหนอกพี่น้องคะ ผักหนอกบ้านเฮาเด้อค่ะนี่บ่แม่นผักหนอก แต่ว่ามันต้นใหญ่ เบิ่งค่ะผักหนอกงามๆ อืม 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 ต้นนี้หวานหวานค่ะ อืม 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 พี่น้อง <coughs> หั่นใส่ค่ะ อืม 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 จานไม่ว่างไปฟังเนี่ยค่ะว่างไว้ผิดฟังแล้ว <laughs> อืม แซ่บแฮงพี่น้อง มื้อนี้ <coughs> เอานี่ค่ะ อันนี้ก็หวานหวานพี่น้องค่ะ อืม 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 ผักบุ้งเจ้า อืม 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 อืมไปโดนกล่องแล้วมั้ย <coughs> สั่น อืม โอ้ย อืม อืม เผ็ดดีค่ะ อืม ปูดองมาเข้มนะพี่น้องอืม อืม เข้มๆนัวๆเนาะค่ะเนาะ เราเอาข้าวเหนียวจ้ำ ตัวสุดท้ายพี่น้องลุ้นก้นสิออกบ่ โอ๊ยบ่ออกค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าแก้ตัวใหม่เนาะค่ะเนาะ อืม อืม หวานหวานค่ะ อืม อืม กินเปื้อนค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ <laughs> ซดน้ำค่ะ โอ้ยเผ็ดแซ่บ แซ่บแรง อืม อืม อิ่มค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้หวานก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะคะเนาะขอกราบขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจนะคะพี่น้องค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆค่ะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆปังๆนะคะจึงได้ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อชมคลิปต่อๆไปของเฮาในเด้อค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊าย